เอาชีวิตผมเกิดมาทำไม
เอาอีกนิดนึง
สวัสดีสิบเก้าดูดวงกับหมออุ้มนะคะ
เอ้ยดูดวงเฉย
การทำนายดวงความรักแบบทั่วไปคุณเนาะก็จะในช่วง
ดูทำเหี้ยอะไร ฟังแต่ภัยพิบัติด้วยไอ้เหี้ย
นี่เป็นสภาพของอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อันนั้นอันนั้นคืออะไร
ตอนลุยลุยวิตอง
ที่เพื่อน ที่เพื่อนเขาเคยถ่าย
ก็แถวสยามอะ
เริ่ม เริ่มมีความฮารุฮารา
ไอตอนนั้นเราเดินเนี่ยเซ็นทรัลเวิลด์อยู่เนี่ย
เออ ใช่ ตอนนั้นกูมาไหว้พระเมียเขาเนี่ย
มามาขอแม่
ใช่ รู้สึกว่าได้ผลอยู่นะ
ไปแก้บนนะเดี๋ยวเขาเอาคืน
อุ้ย
นี่แวะไหว้ได้เลยนะเอาแวะไหว้
เอาไป
เอาละเนี่ยเข้ามาเลย
เลี้ยว
เข้า
อ่ะเข้า
ขวา
เข้าเลยเข้าเลยมึงอยากทำอะไรก็ทำเลย
เราไปเรื่อยเว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรกวนตีนเลย
เพราะตึกประโยคมันอยู่ใกล้ๆแล้วไงเราจะไปก็ได้
อีกหนึ่งร้อยเมตร
ว่าทำไมทางจอดมันเหี้ยจัง
เออทำไมมันมันเหี้ยๆไงไม่รู้อ่ะเอ้า
เลี้ยวไม่พ้น
ไม่ขอสมหวังเนี่ย
เออ
การงานหน้าที่การเรียน
ได้หมดทั้งแบบว่า เอออยู่กันนานๆหรืออะไรก็ได้หมดเลย นี่ไง ได้ที่จอดเลยว่าโคตรโชคดีเขาจะปิดหกโมงไงพ่อแม่ แล้วเรามาห้าโมงครึ่งพอดี แล้วแม่งเราผ่านพอดีไอสัตว์อยู่ๆแวบขึ้นมา
เอาน้ำฝนไปไหว้
ขอให้น้ำฝน มีผัวรวย
มีหัวรวยๆเออ มีหัว
สักพักวันนี้เลิกกูเลยไอ้เหี้ย
หายแกศักดิ์สิทธิ์จริงไอ้เหี้ย
ผัว เออ
ก็จะนอนโม้ก่อน เดี๋ยวลองดูดิวันนี้เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนไปซื้อได้นะ สั่งเป็น jasmine tea milk tea ด้วย เนี่ยเราเปิดมาเลย
แม่งอร่อยจริงไอ้เหี้ย กูลองแล้วแม่ง
หอมมากเออใช่ไหมดีมกลิ่นกลิ่นแบบมะลิตีจมูกอะกล้วยไม้มะลิอะเออ
เออ เออ รู้ถึงรสชาติ รู้ถึงอนู
อืม
ดูดที ไอ้สัส โรงแรมก็ไม่ได้จองมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้
ไม่ต้องขึ้น บันไดเลยว่ะ
ก็มาเดินตามเขา เรียกสกายอยู่ไหนวะ ขึ้นลิฟต์ไม่ถามพนักงาน
ดีมเอาเดินขึ้นเลยกู
เนี่ยนะ
เออ
เอาไป ไปไหนวะ
ขอรีบไปเหรอ
อุ้ยมีเพลงด้วย
เออมันต้องต่อลิฟต์ไหมนี่มัน
อ๋อนี่ห้าสิบห้านี่ไงเนี่ย
นั่นแหละ
เอาเลยเอาแล้ว
อุ้ย
เอาแล้ว มาที่ไหนวะ
พรุ่งนี้มึงเห็นกูแดกบะหมี่แน่ไอ้เหี้ย
กูด้วย
อืมเดี๋ยว
ตึกเหี้ยอะไรไม่มันก็เป็นอย่างนี้กันหมด
You're the sweetest thing I have ever known. To think that you are mine.
สุดยอดเลยครับที่นี่มันเป็นแบบว่า
เออ เขาแบบต้อนรับเป็นกันเองมากนะ
ใช่ครับที่นี่
ใช่ใช่มัน
ค่อนข้างดี ถ่ายไว้เลย มา มีมัน
ปีที่แล้วเราเพิ่งมี collab กับเชฟมิชลินไป
อ๋อ
โอ้โห
ล่าสุดก็เป็นเชฟมิชลินเป็นคนต่างประเทศมา
มิชลินก็มา
ว้าว มิชลินมันจะเป็นใบ cer หมดเลยรับประกันนะว่าที่นี่คุณมีเชฟมิชลินมาทำให้คุณกินเลย
อืม
เนี่ยคุณจะได้สัมผัสรสชาติของทั่วทุกแดนมุก
ใช่ไหม จริง ปิดห้อง
ก็ก็ปิดห้องอะ
ก็ประมาณราคานั่นแหละก็
แสนครึ่ง แสนห้าหมื่นป่ะ
เออ
ห้าหมื่น
กูได้ยินแสน
ก็
แสนครึ่งคือห้าหมื่น
ครึ่งหรือไม่ก็แสนขึ้นไป
ถ้าแบบอยากได้ปิด
สองร้อยคนไง
สองร้อยคน ไม่สองร้อยคนไม่พอ
<chuckles>
ไอ้ห้องมันบรรจุไม่พอ ประมาณให้ให้เดาน่าจะห้าสิบคนสี่สิบถึงห้าสิบ
เออ กำลังดีอ่ะสี่สิบห้าสิบคน
กำลังดี ใช่เพราะมันจะมีพวกนู้นนู้นหีเมียอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
ไม่พูดพูดเฉยๆพวกพวกที่จะอยู่มากับแฟนอะไรเงี้ยต้องมาอยู่นั้น
<laughs> เออเนาะ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าไม่ต้องปิดห้อง
แต่ตรงนี้ก็เป็น
ก็เป็นครัวเปิดเหมือนกันค่ะเราก็จะ
ตัวเปิด
ครับ
ทำพวกสลัดพวกขาขาพานามาแฮม อิเบริโก
นี่แฮม
อันอันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นขาหมูค่ะแฮมขาหมูอิเบริโกเป็นขาหมูที่ดีที่สุดในโลกค่ะตอนนี้
อ๋อ อ๋อนี่ครับ โอ
อ
ก็จะเป็น
้
ืม
Black Hawk แล้วก็จะเป็นแฮมจากสเปนค่ะตอนนี้ อ่ายี่สิบสี่เดือนอันนั้นจะสี่สิบแปดเดือน
อ๋อ
ราคาแต่ละขาก็จะแล้วแต่ปีกัน อันนี้ก็อาจจะเกือบแสนแต่ตัวนี้ก็จะประมาณหลักหมื่นประมาณ
เหมา
หลักหมื่นอันนี้
สี่ห้า
ต้องเหมาไหมครับหรือว่าซื้อแบบเป็นจานได้
เอาซื้อเป็นจานได้จานละถ้าอย่างไซส์ถ้าเป็น
อ๋อ ครับ
สี่ยี่สิบสี่เดือนก็จะอยู่ที่ห้าสิบกรัมห้าร้อยสี่สิบบาท
อ่าอ๋อโอเค
อันนี้
ส่วนอันนี้แปดร้อยแปดอ่าสี่สิบแปดเดือนก็จะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทต่อห้าสิบกรัม
แปดร้อย แปดร้อยเก้าสิบอ๋อเนี่ยครับราคาก็
อ๋อเอ้ย
ต่างกันอันนั้นก็จะเป็นตู้ไดเอทค่ะ
ตามนี้นะครับผม
เป็นตู้ไดเอทเนื้อ
อ๋อแล้วจะตู้ไดเอทเนื้อ
จริงๆวันนี้ปลาเราสวยนะคะ แต่ว่าลมแรงละลายหมดแล้ว
อ๋อแต่ผมแค่เห็นแค่นี้ก็สดมากแล้ว
<chuckles> โอ้ยสุดยอดเลยครับ
ใช่ค่ะเราเป็นปลาสด
เข้ามาชม
เออ
เขินๆหน่อย อันนี้จะเขินๆหน่อยเพราะว่าน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
โอ้ยก็ก็โอเคนะมากินได้นะทุกคนได้จะจองผ่านเว็บไซต์ก็ได้
walk in ได้เลยหรือว่าโทรจองกับห้องอาหาร
ใช่
walk in ได้เลย
ได้
ใช่
ใช่ดีเนาะตรงนี้ วิวสยาม
พี่ครับแล้วถ้าเป็นพวกค็อกเทลอะเฉลี่ยโดยเฉลี่ยแก้วจะเท่าไหร่ครับเริ่มต้นอะไรอย่างงี้
อ่าจะเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบโอ้ก็โอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เคนะ
คลาสสิกค็อกเทลทั่วไป
อืม
เรามี happy hour ด้วยก็คือหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเราจะเริ่มที่สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นค่ะ
อืม
ใช่ happy hour เรา
อยากลองไหม
แต่ถ้าหลังจากนั้นก็เป็น à la carte ปกติ
จะเมาไหม
อยากลองไหมอยากลองก็
อายุยี่สิบหรือยังถ้ายังไม่ยี่สิบเราไม่ขาย
ยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนเด็กแสดงว่าหน้าเหมือนเด็ก
ยาหน้าเด็กอยู่
หน้าเหมือนเด็ก
เอ้ยดีดี
หน้าเด็กมาก
มากเลย
อยู่ดีอยู่
ค่ะลอง step นะคะ
ขอบคุณมากครับ คือแบบก็อยากลองค็อกเทล
ไหนๆก็มาแล้วกินเลย
ผมมาลอง
กูอยากลองไอ้ขาหมูอ่ะ
ไอ้ขาหมู
เอออยากลองจริง
ขาหมูแฮมเหรอคะนี่ค่ะ Iberico ham นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่
เราจะมีราคาตรงนี้
นี่ไง
อันนี้ก็คือจะเป็น
ขาหมู
ห้าร้อยเก้าสิบบวกบวกๆนะคะ เรามี แวต และ service charge ด้วย
อันนี้รวมแวตหรือยังครับ
กิน
ยังค่ะ
อ๋อยัง
อันนี้เป็นราคาอ่ายังไม่นิดนะ
อ๋อ
อ่
คะ
อ่าตามนี้นะทุกคนก็ลองดูได้ครับ
า ครับ อืม
lobster ก็มีนะแล้วก็เป็นพวกเนื้ออะไรอย่างงี้เยอะแยะเลย ยังมีหอยหอยแครงด้วยก็มี เนาะ
มีหลากหลายเนาะอืม
ใช่แต่มันหลากหลายมากเดี๋ยวต้องต้องให้มี
ไหนดูค็อกเทลดิค็อกเทลอยากรู้ว่าค็อกเทลมันเป็นยังไง
<laughs> มันไม่มีค็อกเทลมีแต่อาหาร
อ๋อนี่มีแต่อาหารพี่เขาให้มา
ใช่เดี๋ยวของของ
มันเป็นผิดอัน
เนลานอ
นี่ไง scan to menu ป่ะ
อ่ะลองลองลองดูกัน
เนี่ยเออตัวเนี้ย
ประมาณนี้
นะครับ ก็น่ามานะผมแนะนำเลยที่เนี่ยก็โอเคนะเซ็นทรัลพัฒนาเนาะเร
เอ้ยแฮมว่ะ
เซ็นทรัลพัฒนาเลสกายอ่า
สกาย คือที่เนี่ยเขาต้อนรับดีใช่ไหมครับค่อนข้างแบบว่าขึ้นมาเขาก็แบบต้อนรับหมดเลย
คือ คือผมก็ตกใจนะว่าเวลาขึ้นมาเออ
ผมแบบ คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะมาชาร์จอะไรสักอย่างคิดว่าต้องซื้อต้องอะไรแต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะ
เออจะมาชาร์จ แต่ว่า กลับแปลกใจว่าเขาต้อนรับดีมากนะเออ
อ่าใช่ไหม
ชิปปิ้งอย่างเงี้ย
คือดีเลยราคานี้ไม่ได้แพงมาก
มันมันกูนึกว่าจะเป็นหมื่นเหมือนพวกร้านหลุยส์วิตตองเออมันไม่ใช่ไง
เออ ใช่ไหม
อยากกินบอก
ไข่เจียวมีไหมไข่เจียว
<laughs> มีที่
ว่า ลองดูสิร้านแบบนี้มีไข่เจียวไหม
อาหารสเปนนะเนี่ย
คิวดัส
คือไม่คุ้นเลยมันคืออะไร
ที่อะไรวะบาสคิวไกยูราเปเปอร์มันเซราโอลิฟอ๋อ
กาดูรา
มาโซราโอลิฟแซนโซนามะกอกอันนี้มะกอก
ประกอบคืออะไรวะ
ที่มันเอาไปใส่กับต้มส้มตำอะ ลูกกลมๆแต่กูอยากกินเดี๋ยวนี้เอาไหม
เฮ้ยหรือว่า เราซื้อมาแล้วก็มากินกันก่อนไหมเอาสักอันหนึ่ง
เอาไหมเอาไหมเออเอาแบบเนี้ยสักอันหนึ่ง
เออ
พี่เขาหล่อดิ
พีเทล
เออ
โอ้สุดยอดเลย
ทำไมไม่ถูกเลยอันนี้
สเต็ปการชงนะครับผม ผมไม่ได้สั่งน้ำไอ้วันมอไปครับไอ้วันมอ ไอ้คน เนี่ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มีเข้าไปเนี่ย กลับเป็น สุดยอดครับ พี่เอาเพื่อนผมไปสมัครงานด้วยนะเพื่อนผมอยากอยากชงอะ
โอ้ย
อยากเป็นบ้านะ
ยังไม่จบเลยครับ
เดี๋ยวพี่เขาเท่ใช่ไหม
<laughs>
นี่
โอ้นี่น้ำฟิว
ดูดิ
วันมอ
มันมอครับน้ำเป็นน้ำแตงโมกับอะไรนะเลมอนปะ watermelon นะ lime juice อ่า
ใช่ไหม โอ้คัดสรรเลยเลย
ละเอียดมากเลย
เออ
โอ้
นี่
ทำเลยครับให้มันหอมๆ ชื้อ พิถีพิถันโทเลย
อืม นี
นี่เรียบ่ร้อย
เรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณครับนี่
ยอดครับแก้วแรก ไม่เคยมาครับมาที่ไหนครับเนี่ย
ที่ไหนไม่รู้ เออกูเอากูขึ้นมาก็สั่งน้ำเดือดแล้ว
อยู่ๆก็ขึ้นมาแล้วก็สั่งมา ขอบคุณครับ
นี่
จะไม่มีหลอดเลย ถามเขาทำไม
ก็ไปเจอเขาในในเฟซกลุ่มโชว์ผลงานเรื่องมหาลัยผมตอนนั้นผมก็เครียดเรื่องหมอเนี่ยผมก็อยากปรึกษาว่าเออมหาลัยเราจะมีช่องทางไหนบ้างเข้าอะไรเงี้ย
ปรึกษา fine art เรียนเรื่องหมอ
ผมเลย เออ แต่พอผมเห็นหน้าเขาแล้วผมติดใจไงผมก็จีบเลย
เออมันก็จีบทันทีทีนี้ก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันตอนนี้เนี่ยเออ
เข้าหมอแต่ปรึกษา fine art
เขาบอกว่าแบบเราเป็นแค่เพื่อนกันก่อนนะไปไปมาๆเรียบร้อย
เห็นว่าจะมาตรงสายเลย
เออ
เห็นอนาคตตัวเอง
จบมาไม่เคยทำงาน art เลย ไม่จากงานอดิเรก
นี่ไง อะไรนี่เออมันกูมาไอ้เหี้ยมันคือที่ไหนเนี่ย
เออ มันคือที่ไหนที่ตอนแรกมาโคตรเจ๋ง
เออตอนนี้แบบชิวแล้วเนี่ย
นี่ดิ
เออ ไปถูกแล้วชิวเลยเออ
เดี๋ยวมาอีกค่าจอดแม่งเท่าไหร่วะรีบออกกันตอนนี้
แปดร้อย
แพงกว่าเลสกาย พี่บอกทำไมมึงไม่ออก
น้อยเรามาเราก็จะบอกพี่แกเดี๋ยวผมไปพี่ถ้าพี่ไม่ทำงานผมไม่ไป
เธอก็มึนใช่ปะ
อืม มึนๆอยู่เนาะ
ใช่ไหม ตอนแรกมันไม่มึนนะ
เดี๋ยวกินน้ำกัน
หรือขึ้นรถเหรอเดี๋ยวเขาใส่ยาเลยกู
กูพยายามขับช้าๆ
แต่ฝรั่งบอกว่าเหมือนรสชาติเหมือนกินยา
ใช่เหรอ
เออกูกูฟังเขาอยู่
แกใส่อะไรให้เราวะไอ้เหี้ยทำไมมันมึนๆวะ
ชิบหายแล้ว
เออ
มันมันมันจะง่วงง่วงนอนอะตอนเนี้ย
กูว่าค็อกเทลหนักกว่าเดิมนะ
ดีนะไม่กินค็อกเทลไอ้เหี้ย
มึงเมาอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลยถ้ามึงแดกมึงเตียวค็อกเทล
อืม
มึงไม่ได้ไม่ได้กลับบ้าน
เออต้องจองอยู่อ่ะต้องอยู่ต้องนอนอ่ะ หรือเรานอนแม่งไม่สักที
โอ้ไง
จิ้งหรีด ห้าสิบบาทเลยฮะ
โอ้ย
ห้าสิบบาทเลยอ่ะ
ไม่มีคนกลับบ้านอยู่
ของกูหกสิบอ่ะ